ว่าจะไป
เอา ไม่ก็ เอฟ ซี บอกมาไงบอกว่าถ้าพี่ตุงมา
โอ
ขี่มอเตอร์ไซค์
้ตาย ตายตาย
ถ้า
มาใจมาแล้ว
ถ้าพี่ตุงมา ถ้าพี่ตุงมาด้วยมอไซค์อ่ะเขาบอก เขาบอกว่าให้เอามอไซค์พี่ตุงแอบ
โอ้
เราก็ทำ เราสำเร็จไงเราทำบรรลุภารกิจสำเร็จแล้ว ก็ไม่ได้เสียเวลานานไงให้เวลานั่งพักอยู่เมื่อกี้ห้านาทีจับเวลาอยู่
เออมองไม่เห็นเลย เอ๊ะ
หนูจับเวลาอยู่
เรานะครับพี่น้อง
ถ้าถ้าเกินยี่สิบอ๋อสิบนาทีก็จะจะบอกอยู่พอดียังไม่ถึงสิบนาทีไง
อันนี้เป็นห้าโมงพอดีแล้ว
เออเอาก็นั่นแหละพอดีแหละนั่งพัก
บาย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 
นั่งพักเหนื่อย
ครับบายบาย ไปแล้วโอ้
เจ๊เพิ่ง
รอตั้งนาน
ปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้ว เอาเฮียเนตรมาแล้วทุกคน นู่นไปแล้วเอ้ย นี่แหละ หัวหน้าจะร้อยแกล้งอยู่นู่นไม่พอนะทุกคนโดนเจ๊พึ่งโดย เอฟ ซี เป็นคนสั่งค่ะบอกว่าให้แกล้ง ให้แกล้งป๋าตุง เนาะ เจ๊พึ่งจัดให้หนูไปแล้ววิววิววิวไปแล้ว อ่ะเราก็มาอยู่กับทีมงานเราก่อนเลิกงานค่ะทุกคนค่ะใกล้ละ ใกล้จะเลิกงานละ เมืองตะลุงผักสดอ่ะ อันนี้มาแล้วเดี๋ยวจะได้เช็คเที่ยวแล้วเนาะใกล้จะได้เวลาเลิกงานแล้ว ผู้ปฏิบัติภารกิจร่วมนะคะตาตาอยู่ด้านในค่ะทุกคน ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะได้เช็คเที่ยวแล้วนะคะทุกคนค่ะ จะได้เช็คเที่ยวแล้ว เพราะว่าป่าเย้ยรถบริษัทกลับค่ะ รถบริษัทไม่ได้อยู่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรา โอ้นู่นลุงเนตร ลุงเนตรมาแล้วอุ้ย โอ้โห พระเดชพระคุณเหยียบโคลนเต็มๆเลย เอา มัวเอาศาสตร์ไปเก็บทำไมหัวหน้าอยู่ตรงนั้นล่ะ จะขึ้นเหรอเอามาขึ้นมาเลย มามามาอย่าไปแกล้งลุงเนตรนะ เดี๋ยวลุงเนตรตกใจนะ <coughs> โอ้โห วันนี้วันที่สามกับภารกิจ ขุดลอก สระ สามสามไร่เนาะทุกคนคะ อ่าเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันเนาะว่าหกล้อ จะได้คันละกี่เที่ยวกันอ่ะเริ่มพักแล้ว หัวหน้าเดินมาแล้วเนาะ <coughs> ไม่ได้ให้เกาะเอาไม้ฟืนมาเนาะ เอามาไว้ให้ ก่อไฟตอนเย็นเนาะทุกคนค่ะอากาศเย็นนะคะตอนเย็น กับช่วงเช้าเช้า เอออากาศเย็น หัวหน้าขึ้นมาแล้วจะได้พักงานละได้พักรถแล้ว ทีมงานหกล้อทยอยลงมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ทยอยลงมาแล้ว นี่เขาจอดละ สีเขียว เขียวมิ้น เขียวมิ้นนี่น้องอาม น้องอามเป็นคนขับ สีแดงแมมมอส ส่วนเจ้านี่ไตโจรย ไตโจรยเป็นคนขับ มาแล้วเจ้าฟันปีศาจไขลาน เออ สายโหดเอ้ยสายโหด ช่วงนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะคะจะโหดช่วงเช้า พอช่วง บ่ายมาอากาศร้อน โอ้เขาเอาไม้ฟืนมาจริงเด็ก เอฟ ซี นั่นไง <laughs> เอาไม้ฟืนมาเด็เออรู้ภาษาอยู่เด้เนาะพูดถึงไม้ฟืนเมื่อกี้เอง โอ้แน่นอนแน่นอน เอามา โอ้อากาศร้อนแรง ฟ้าไปนั่นนะ อ้าว อ้าว ภารกิจอะไรนี่ หากับข้าวให้ตาต้าเปล่า ฮะ ภารกิจหากับข้าวให้ตาต้าหรือเปล่าเนาะ โอ้ สุดยอด อ้าว จะหาหรือจะเอาอะไร อึบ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 อืออือ โอ้ ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะปลาน่ะได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ หัวหน้าได้อะไร โอ้ ตัวเท่านี้นะ ตัวน้อยโอ้ตัวใหญ่โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้แม่มึงโอ้โยโยโอ้โห ได้ตัวนี้เห็นตัวน้อยด้วยดิตัวน้อยอยู่นี่นี่ นี่ตัวน้อยอยู่ตรงนี้
เล่นเล่นเลนก็เจออย่างนี้ครับปลาไหลฮะ
โอ้ มามา
โคตรตัวใหญ่เลย
นี่ โอ้
พอในกดเย็นแล้ว
เนี่ยมันมันมีตัวเท่าที่หนูเห็นเราเห็นกันวันนั้นน่ะที่พี่เนตรโยนนะมันอยู่ในนี้แหละใช่ใช่
ทำไมไม่กระจายเหรอ
อ๋อ
ไหนล่ะ
มาอีกเปล่าอ่ะลุ้นตัวที่สองอ่ะไหน ตัวที่สองมีไหม โอ้ว้าว โอ้แหวกออกเลย ไหนล่ะ โอ้หัวหน้าโจรย เจ้าหากับแกล้มด้วยนี่ จะไม่ได้หากับเขา ไหนอ่ะ อ๋อรูดหาอยู่ทุกคน รูดหาอยู่ ล้วงมาแล้วก็มารูดหาหนู เห็นไหม โอ้ เอา เอาอีกจักจุก อีกจักปุงกีสิ เอา จะอยู่ตรงไหน อ่ะตัวเดียวกระเทินกระเทิน ขอเพิ่มหน่อยสิ ไม่กินกับเขานะแต่ชอบลุ้น โอ้ เอาไปแล้วโอ้ นี่นี่เอาไม้ฟืนนี่ไปไว้ก่อไฟด้วย อ่า ไม่เห็นล่ะ อารอบนี้ไม่เห็นจ้ะ แมวยักษ์ได้โอกาสเล่นน้ำแล้วทุกคน นี่เอาไม้ฟืนไปไว้ก่อไฟ นี่ เอาไว้ให้ตาต้าก่อไฟ
ว้าว
เอาไปนู่นก่อนนะ
เอาไปเผาอ่ะ
เอาเอาไปเผาเอาไว้เผา
เราจะได้ตัวเดียวครับพี่น้อง
โอ้ย
ตัวเดียวก็
เสียดายแท้เนาะ ลุ้นอยู่นะทุกคน ลุ้นตัวที่สอง โอ้ยไม่ได้ตัวเดียว โอ้ ยังราคานี่อยู่ เอา ตรงนี้ก็ตรงนี้ มามาลุ้นกัน แม่มดไปดูทางนู้นที่ช่วยดูทางนู้นเลย โอ้ หืม โอ้ย อีกสักตัวก็ไม่ได้เนาะ จอมลงทุนจะได้ไหมปลาไหลอีกสักตัวนี่ เห็นไหม มีไหม ไม่มี แสดงว่าไม่มี
นั่นเลย เอฟ ซีมาหา
โอ้
มาจากโน่นน่ะมาจากนู่นน่ะเขาค่ะ
โอ้มาจากนู่นใช่ไหม
ไม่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  รถผมเลย นี่น่าจะเป็นกลุ่มวัน อะไรตัวเดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยววันละตัววันละตัว
อืม โอ๊ย เอาแค่วันละตัวใช่ไหม
เอาแค่ก่อนก็ตัวหนึ่ง
โอ้ย เอา เอาวิธีการบี้หาเอา บี้หาปลาไหลหัวหน้าโจย เอา สงสัยจะได้ตัวเดียวจริงๆอย่างลุงเนตรว่าแหละทุกคนค่ะ อืม
การหาปลาไหลที่ว่าปลา ไป ไปเรื่อย ไล่ไปเรื่อยนะ
รีดไป
อาจจะตัวเดียวแล้ว
หาถึงมองว่าว่ะ
ไม่เอา ฮะอู้เขาไม่มาเก็บมองเขาจักที
โอ้สงสัย
ตายหมด
อู้เน่กระมอรน่ะ กระมอรไหม
เมียเมียเนาะเพราะแต่เมียด่าจนขาผี เอาพักไว้ ว่าได้พูดพูดเล่น
คนแก่
เอาว่าแจกตัวเท่าไหร่
ดึงมาอีกมันร้อนทางโน้น
คนแก่นะ
ยี่สิบวะ
เอาไม่เป็นไรนั่งแล้วนั่งอ่ะ
เฮ้ยแจกตัวเท่าไหร่
ไหน
ยี่สิบวะ
ห้า
แม่นมา
ครับเลิกงานแล้วนะ
ว้าย
เลิกงานแล้ว
คิดที่ได้หน่อยเดี๋ยวมันเนี่ย
อ่ะ bye bye ไปกับเจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจก่อนนะคะทุกคนค่ะ
เท่าไหร่ร้อยเลยครับ
bye bye ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ